เอาแล้ว นักร้องคนนี้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยงปมดราม่าลูกทุ่งสาวสร้างโลกสองใบ งานนี้แฟนๆแห่คอมเมนต์สนั่น ต้องบอกเลยว่านาทีคงไม่มีอะไรร้อนแรงเท่ากับข่าวลือ นักร้องสาวสร้างโลกสองใบ เนื่องจากก่อนหน้านี้ด้านเพจดัง อย่างเจ๊มอย108ได้ออกมาทิ้งบอมที่ทำเอาขาเผือก ต้องสืบกันให้จ้าละหวั่นเอาไว้ว่า นักร้องลูกทุ่งสาวท่านหนึ่งมีโลกสองใบสับรางเก่งไม่ไหว มีปัญหารถไฟปะทะกันเฉยเลยสุดท้ายเรื่องอีรุงตุงนางเกือบถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยกัน ตำรวจทำงานกันจ้าละหวั่นเลยเด้อ กระทั่งมีชาวเน็ตบางคนโยงไปยัง นักร้องลูกทุ่งอินดี้มาแรง อย่างเนสกาแฟศรีนครหรือเนสรัตยาในทันที เนสกาแฟเคลื่อนไหวปมนักร้องสาวสร้างโลกสองใบ ล่าสุดเนสกาแฟก็ได้ออกมาโพสต์เคลื่อนไหวลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่านักร้องโลกสองใบ บ่แม่นเนสกาแฟเด้อจ้าเนสกาแฟมี 28 ใบตอนนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่เนส งานนี้ทำเอาคนในวงการและชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์แนวขำกันรัวๆอาทิผมเป็นพยานได้ ผมอยู่กับน้องเนสทุกวันโลกสองใบไม่ใช่น้องเนสแน่นอนถ้าโลก 28 ใบผมเชื่ออยู่ แก้วแมนบ่อ 28 ใบ ออก 28 มื้อนี่ละ 555 ใบหวยติกำนัน 5,555 มาแน่ๆเลขวันนี้ จบแยก 5,555 นักร้องโลกสองใบเขาว่าเป็นเคยเป็นหมอลำและเคยมีคนมาฟังเพลงที่เขาร้อง มีคนดู 5-10 คนครับ เกือบแอบสงสัยไปแล้วเป็นต้น